เอาละวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการย้อมผมเพราะว่าผม เริ่มมีสีละนิดหนึ่งผมออก
ผมขาว
อ่ะแต่วันนี้วันนี้ก็มาหลังหลังฟิตเนสเสร็จก็แบบมาให้พี่เอิร์ธช่วยแบบย้อมให้อะไรอย่างเงี้ย
เออป่ะ
ทำไมเราเป็นพี่เอิร์ธนะฮะพี่เอิร์ธก็ทำให้หนึ่งสองสาม แล้วก็บอกว่าทาข้างๆจ้ะทีเล่นทาแต่ข้างบนหัวงง
ทำทั่วๆไง
ไม่มันต้องแบบว่าด้านข้างเพราะด้านข้างมันแบบงง
ก็ทำเหมือนฉันที่เคยทำ
<laughs> โอเค เอาไปไปเฮ้ยจริงๆมันต้องทำเป็นเส้นๆเออมันไม่ใช่แบบรูปๆหัว
เออผู้ชายเอาอะไรมากล่ะ
ไม่มันก็ทำไม่ดี บอกว่ามันต้องแบบไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรให้มันออกมาเป็น
ใช่ไหม
ให้มันสีมัน smooth ทั้งหัว
นี่มันไม่ smooth ตรงไหน
โอ้โห กี้หัวหัวไก่ โอ้ย โอ้ยเอาจับได้เจ็บอยู่นะ ก็ไม่แกต้องทำเป็นแบบเส้นๆไว้ซี่ๆแบบแบบให้มันละเอียดมาก
นี่ไงมันก็เส้นอยู่นี่ไงก็มือ
เอ้ย นั่นกล้ามเหรอครับพี่ ว้าวโอ้แขนโคตรใหญ่
โคตรเสียยา นี่
นี่
เดี๋ยวล่ะ
อันนี้แก้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมก็
<laughs> ประตู เพราะเลือกไม่ได้หรอกนะ
โอเค อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยอ่า อันนี้ก็ทำทำสีแบบ มันไม่
อ่าแล้วเอามือไปลูบหัวมือเปื้อน
อ้าวก็มันก็ต้องนะโอเคพอแยกไว้
เอามา
มาอะไรพูด
พูดพูด
ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
ถึงตาเราบ้างละ
อืม เสียงเป็นไร
<laughs>
อ่ะยังไง
ทำยังไงดีให้มันดูดีเพราะว่าปิดหมวกครั้งนี้ก็คือเราไม่ได้ปิดมาประมาณสามชาติละ
ชาติเลยเหรอ
อืม
อืมแต่ก็จริง
ชาติที่แล้วชาติหน้าและชาตินี้
เออจริงเออพี่เอิร์ธแบบผม
อะไรนะ
ไม่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ว่ามันก็ต้องยอมนิดนึงไง
อืม
ด้วยอายุอานามอะนะ
จริงๆผมขาวฉันขึ้นตั้งแต่ม สี่อ่ะ
อืมไม่รู้ฉันเพิ่งขึ้น นั่นแหละแต่ก็นั่นแหละก็ต้องทำนิดนึง
เออ นี่ใครมีการจับช่อว้าว
คือฉันตั้งใจทำให้แกมาก
แล้วฉันไม่ตั้งใจตรงไหน
ก็ตั้งใจแต่ว่าแกไม่ทำแบบที่ฉันบอกฉันบอกให้แกจับเป็นช่อแบบฉันมันต้องไปจับเป็นช่อ
แล้วทำไมแกไม่ทำก่อนจะได้ทำตาม
อ้าว ก็ตอนแรกแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะยอมเองแล้วแกก็บอกว่าเออทำ
อ่ะยังไง ลาลาลา
ไม่ตอนแรกบอกว่าจะยอมใช่ไหม
ว้าว
ว่าไม่แล้วต้องต้องพาสี่นาทียี่สิบเก้าวิโอ้กูว่างอะไรตั้งสี่นาทีบ้าปะ
<laughs>
ก็คิดยาวมากเออเอาไปเอาไป
อันนี้นี่นี่
วัว
เออเออ
แล้วเราก็แบบเล่นเล่นไล่ระดับ
คนโดนทำก็ใจจดใจจ่อว่าเออทำให้กูว่าจะรอดไม่รอดว่า
ไม่แต่ตอนแรกอะเถียงกับเอิร์ธว่าแบบอันเดียวพอไหมอะไรเงี้ยแต่มีว่ามันพอมันต้องพอดิเขาทำมาให้มัน
ว่า ไม่พอวันรุ่งขึ้นมีงานรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นมีงานเขาฉีดสเปรย์สีดำให้
มันพอ เขาฉีดเพราะว่าหนังหัวบางส่วนมันเป็นสีขาวปะเอาดี
ไม่ใช่ละ มันมีบะบางเส้นที่แบบว่ายังมีสีขาวอยู่บอกแล้วให้เอาสองอัน
ๆมันพออันเดียวมันพอแล้วจริงๆไม่แต่ว่าฉันผมยาวกว่าแกจ้ะ
อ่ะผมยาว
<laughs> แล้วฉันยังใช้อันเดียวเลย ไม่แต่เอาจริงๆมันต้องมาอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าระยะเวลาเว้ยแต่นี่ก็ทำให้เกลี่ยแบบ แบบทีละซอกทีละซอยทีละทีละเส้นเลยนะ
เออ ว่าสั้น
ว่าสั้นเลยอะแต่พี่เอิร์ธของพี่เอิร์ธมันเป็นแบบทั่วหัว
หยุดเรียกพี่เอิร์ธได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันพิลึกพิลั่น
เอ้า แน่จริงแกก็เรียกฉัน
ปกติมันไม่เคยเรียกไง
ก็เรียกไงเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเรียกแล้วไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เอาละเอาละเฮ้ยหัวนม
แล้วถอดเสื้อเพื่อ
เปิดเลอะเทอะไง
โอเค
เออเนี่ยเสื้อที่แกยืมฉันไปอ่ะก็เปิดเปื้อนไปแล้วน่ะ ใช้ไม่ได้แล้ว
คืออันนี้คืออะไรคือเบมเบมหรือยังไงก็มันไม่ตั้งใจไหม
เวอร์
ก็ขอโทษแล้วไง
เคยเห็นผีไอ้นี่ป่ะผีที่มันเป็นแบบตัวสีขาวๆอ่ะที่เป็นหัวหัวตั้งๆอ่ะ
อ๋อไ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 อเด็กไอที่มันจะเป็นสามคนปะใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ที่เป็นผีสีขาวๆที่เป็นการ์ตูนปะใช่การ์ตูนปะ
ผีอะไรวะ สามคนที่การ์ตูนใช่
ใช่ปะก็ใช่ไง
ใช่
แต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้นะ
เขามีทริคด้วยนะไม่ให้แบบไม่ให้หูเปื้อนไม่ให้แบบว่าท้ายทอยเปื้อนใช้วัสลีน
ต้องใช้ <laughs>
ใช้เปล่าใช้เปล่าใช้เปล่า ไม่ทันละชาวเน็ตชาวเน็ตละ
ไม่เข้าใจได้โอเค ใช่ไปก็แบบจะช่วยแบบไม่ให้สีอะแต่ตอนที่ฉันทำเกมไม่เอามาให้ฉัน
<laughs> ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อมันต้องมี product ดีๆนี่นา
เอ อ
ที่มันช่วยได้
โอเค เยี่ยมทำถึง
เออ
<laughs> อ่ะโอเคก็นี่ก็ใกล้จะ
อุ้ยมันทำไมมันยาวจังอ่ะ
คืออันเนี้ยคืออัดจนไม่รู้จะอัดอะไรแล้วนะเออยังไม่ถึงสี่นาทีเลยเออแล้วของแกสี่นาทีครึ่งฉันบอกเลยให้ไปคูณห้าไปเลย
เออน่าจะคูณห้าว่ะ
นานมากแล้วเนี่ยอันเนี้ยโอเคอ่ะถือว่าดูดูไปว่าแบบทำไงบ้าง
เด็กฝึกหัด
ผมว่าผมว่ามี
ตัดคลิปนะครับ
skill อยู่นะในการทำสีผมนะ
หึ
เออเว้ยแต่ฉันทำให้พี่ทำให้เพื่อนทำให้แม่ฉันบ่อยนะเว้ย
ว้าว
เป็นไงถ้าไม่รู้สึกไม่ต้องพูด
<laughs>
เป็นไง
เป็นไงอะไร
หน้าผากโหนกนูน
หึ นี่
นี่
มารุโกะมารุโกะ
อันนี้เลย อะไรไม่ใช่มานุโกะเอิร์ธเป็นค้างคาวอ่ะ
ข้างข้าว
ไม่นะฮีไม่พอใจฮีไปคว้างของอีเพิ่ม <laughs> ทำให้แบบไม่ถึง
มันเสียดายไงมันยังเหลืออยู่เลย มันต้องใช้ให้คุ้มไง
อืมอืมอืม
จบแล้วเย้